คราบเขม่า แล้ว ตอนนี้ ที่กองปราบ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านสั่งคดีมาให้กองปราบรับผิดชอบแล้วนะ กองปราบรับผิดชอบเนี่ย ผู้เสียหายนะญาติของสจ.โต้งสบายใจได้เลย นะครับ พอกองปราบรับผิดชอบเนี่ย ไอ้กองปราบเนี่ยมันมืออาชีพ พนักงานสอบสวนก็มืออาชีพ ผู้บังคับการกองปราบคนปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ยอมใครหรอกครับ แล้วผู้บัญชาการสอบสวนกลางที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยนะ ไอ้ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ย ก็ไม่ยอมใคร ไม่ต้องกลัวแล้ว ผมพูด กับท่านว่าไม่มีใครกล้าสั่งกองบัญชาการสอบสวนกลางแล้วกัน เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ เป็นแบบนี้มานานแล้วเพราะว่า ไอ้ บิ๊กก้องนี่เขาเป็นคนตรงๆนะครับ แล้วก็ภูมิคุ้มกันเขาดี นะครับก็กองปราบจับเนี่ยจบไม่ต้องไปขอใครครับไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนไม่มีใครกล้าขอนะครับ ไม่มีใครกล้าขอแน่นอนท่านสบายใจได้ แล้วพยานที่จะไปให้การ ก็มาให้การที่ศาลอาญาไม่ต้องเดินทางไปที่ศาลปาจีนซึ่งอาจจะถูกลอบสังหารเมื่อไหร่ก็ได้ ผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ปาจีนเข้าไปฝากขังไว้ที่นครนายกก็ต้องมาเรือนจำกลางที่กรุงเทพ มันออกมาจากบ่วงอิทธิพล แล้วท่านไม่ต้องกลัวว่าการเมืองฝ่ายไหนจะ ไปขอ บิ๊กก้องได้ จะไปขอผู้การกองปราบได้ ไม่มีทางครับ ใช้คำว่าไม่มีทางครับ ก็สบายใจได้คดีนี้นะฮะสบายใจได้ แล้วที่เขาบอกว่ามันจะมีคนถูกจับอีกเนี่ยนะครับ มีครับ พอสอบขยายผลไปเนี่ย มันก็ต้องดูว่า ใครทำอะไรอย่างไร มีความผิดอย่างไร นะครับ พวกอยู่ข้างนอก แล้วก็ยิงเข้าไปในบ้านเขาพวกนี้ก็อาจจะโดนออกหมายจับด้วย พวกลูกน้องสจ.โต้งนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมีข้อหาแน่คือ พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะ โดยไม่รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวและยิงปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรอันนี้หนึ่งข้อหาเป็นพื้นฐานแล้วนะครับ นะครับสองยิงเข้าไปในบ้านเขา นะครับพยายามฆ่าคนในบ้านไอ้คนในบ้านยิงออกมามันอาจจะ เป็นพวงอย่างนี้นะครับก็ไปแก้ตัวชี้แจงกันไปอะไรกันไปนะครับผมว่าใจไม่ดีกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับใจไม่ดีนะครับ และกลุ่มในบ้าน ใครทำหน้าที่อื่นนะครับใครทำหน้าที่ล็อกประตูไม่ให้สจ.โต้งออกก็อาจจะโดนหมายจับเพิ่มนะครับ อาจจะโดนข้อหา ไอ้ข้อหาร่วมกันฆ่าในที่เกิดเหตุตำรวจจับไปหมดแล้วนะ7 คนนะ แต่คนมารับสาภาพเนี่ยมันเป็นลูกน้องของโกธรทั้งนั้นนะครับลูกน้องของโกธรนะ ผมจะไม่พูดมากลึกในรายละเอียดในสำนวนนะครับ ผมก็ สอบถามโทรสอบถามท่านพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีว่า ครั้งแรกยังสำนวนยังไม่ได้โอนมากองปราบนะครับท่านบิ๊กต่ายเนี่ยสั่งให้อ้อเนี่ย บิ๊กอ้อเขารุ่นเดียวกัน ไปคุมสำนวนคดีนี้นะครับอ้อก็ไปคุม แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนพนักงานสอบสวนเปลี่ยนอำนาจพนักงานสอบสวนท่านผบ.สั่งแล้วว่า ให้กองปราบรับผิดชอบผบ.ตร.เห็นว่าสื่อมวลชนสนใจก็อาจจะสั่งให้ระดับตล.คือท่านพลตำรวจโทอัครเดชมาควบคุมคดีนี้เหมือนคดีที่เขาทำไอ้คดีดีไอคอนอะไรเนี่ยนะครับสั่งระดับตล.มานะครับ หรือถ้าไม่สั่งมาระดับบชก.ก็ บิ๊กก้องก็เอาอยู่นะครับมันไม่ได้คดีใหญ่โตอะไรนะครับไม่ได้คดีใหญ่โตแต่ บังเอิญผู้ก่อเหตุและ ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นอดีตรัฐมนตรี นะครับ พวกเจ้าของปืนนะเดือดร้อนครับเจ้าของปืนที่เอาไปให้ไอ้เขาใช้เนี่ยนะครับ ส่วนไอ้ทั้งสองฝ่ายออกมานะครับจะมาพูดช่วยทางโกธรจะพูดช่วยทางสจ.โต้ง มันไม่ได้เกิด ประโยชน์เพราะมันไม่ได้เข้าสำนวนนะครับ และที่เขาออกมาพูดเนี่ยตำรวจมันรู้หมดแล้วนะครับตำรวจรู้หมดแล้วนะครับ พูดเพื่อ เรื่องมันดังอยู่แล้วผู้ใหญ่สนใจอยู่แล้วนะครับ มันต้องเข้าสำนวนนะครับเข้าสำนวน พนักงานสอบสวนต้องทำให้สอดรับกันอธิบายให้อัยการรู้ถ้าพนักงานสอบสวนสั่งฟ้องไป อัยการ เห็นด้วยอัยการก็จะสั่งฟ้องถ้าอัยการไม่เห็นด้วยให้สอบเพิ่มเติมประเด็นโน้นประเด็นนี้อะไรก็ตำรวจก็ต้องทำตามที่อัยการเขาสั่งนะครับ แล้ว หลังจากนั้น ทำยังไงจะให้ศาลเชื่อ ในบัลลังก์เนี่ยเถียงกันให้ตายถ้าศาลไม่จดเนี่ยก็ ไม่นั่นนะครับศาลท่านก็ค้น ท่านก็รู้ข่าวสื่อมวลชนอะไรเป็นอะไรอย่างไงนะครับมาเนี่ยนะครับ มีคนติดคุกแน่นอน 100% ครับ ไอ้คนที่ตรวจเขม่าวดินปืนแล้วก็เจอเขม่าวดินปืนเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้รับสาภาพก็จะ ลดโทษเหลือ จากประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะครับเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ ส่วนโกธรเขาให้การปฏิเสธลูกน้องก็ให้การสอดรับกันว่าโกธรไม่รู้เรื่องโกธรเข้าไปนอนแล้ว นะครับแล้วถ้าผลการตรวจเขม่าจากดินปืนที่ตัวที่เสื้อผ้าไม่เจอ ก็อาจจะ หลุดหรือติด 50-50 เพราะปืนเนี่ยเป็น ถ้าทะเบียนชื่อโกธรนะไอ้ลูกซองเดย่าที่ยิงไอ้สจ.โต้งเนี่ย นะครับ อาจจะหลุดข้อหาร่วมกันฆ่านะครับ แต่ว่า ข้อหาสนับสนุนเนี่ยนะครับ สนับสนุนใช้จ้างวาน อีกชั้นหนึ่งนะตอนนี้โกธรโดนข้อหาร่วมกันฆ่านะครับ ส่วนที่บอกว่า ใครใช้จ้างวานให้กลุ่มมือปืนก่อเหตุยิงสจ.โต้งผู้จ้างวานเนี่ยอีกชั้นหนึ่งนะครับ ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาตอนนี้ก็ได้ ถ้ากรณีผู้ต้องหารับสารภาพนะครับรอให้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาก็ได้ ว่า ไอ้มือปืนคนนี้ ให้การรับสารภาพว่าคนนี้ จ้างวานมันมาและเอาสำเนาคำพิพากษานั้นไปออกหมายจับผู้ใช้จ้างวานก็ได้ แต่ถ้าทำอย่างนั้นนะโอ้โหสังคมด่าไตหา ว่าทำไมไม่จับผู้จ้างวานตำรวจก็ต้องเร่งมือในการที่จะหาพยานหลักฐานนะครับ นะ